เข้าพรรษาเข้าถึงธรรม นั่งแล้วต้องมีความสุข เราต้องนิ่งแน่นกว่านี้นะ นั่งแล้วมีความสุข ถ้าไม่นิ่งแน่น มวลแห่งความสุขจะไม่รวมตัวกัน มันจะฟุ้งกระจายเหมือนแก๊สไฮโดรเจน ถ้าควบแน่นอย่างดี จะนิ่งแน่นดี เป็นมวลในตัว ความสุขจะทำให้ถูกดึงดูดไปเอง ถ้าเรามีความรู้สึกว่า ยังนิ่งแน่นไม่สมบูรณ์ มันต้องรู้แจ้ง ไม่ใช่รู้สึก อย่างนี้แสดงว่า หยุดไม่สนิท